กูไม่ได้เกี่ยวกับลำไยแต่กูด่าพวกมึงกูสอนพวกมึงให้มีสติสัมปชัญญะ มึงโฟกัสเขาที่เรื่องดีๆสิไม่ใช่ไปสนใจเรื่องไม่ดีสำหรับเขานั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวในชีวิตเขามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องมึงเลยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับครอบครัวมึงเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับโคตรเหง้าสักหลาบมึงเลยแล้วมึงไปยุ่งอะไรกับเขากูไม่เข้าใจกูงงเรื่องใต้เตียงชาวบ้านเนี่ยขยันยุ่งนะแหมชอบคนดีกับคนที่ถูกใจเอาคนดีเอาคนถูกเอาคนดีไว้ก่อนตอนกูไม่เคยเห็นมึงชอบคนดีสักคนหนึ่ง
กรณีดราม่าข่าวของนักร้องสาวลำไยไหทองคำยังคงถูกพูดถึงเยอะมาก ถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์กับปุ้ยแอลกอฮอล์อดีตแฟนหนุ่ม นอกจากนี้ยังมีเรื่องความสัมพันธ์กับบอสเอลหวานแดนเซอร์หนุ่มหน้าตาดี แม้ว่าทุกฝ่ายจะออกมาชี้แจงไปเป็นที่เรียบร้อย ถึงความสัมพันธ์ของทั้ง3คน แต่กระแสก็ยังไม่จบ เพราะเมื่อลำไยออกมาไลฟ์สดตอบคำถามแฟนคลับ มีคนถามว่าพี่ปุ้ยไม่ดีเหรอ ลำไยก็ตอบว่าดี แต่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจด้วยนะ การตอบคำถามที่ตรงและแรงของเธอนี่เอง เลยทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีก
พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับ พี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ คือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันดีค่ะเรื่องดีมันดี แต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้ แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ
ล่าสุดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าระหว่างคนดีกับคนถูกใจจะเลือกอะไร เราไปฟังคำตอบสุดจึ้งจากอาจารย์เบียร์กันค่ะ
ความดีกับความถูกใจ จะเลือกอะไร มันก็แล้วแต่อ่ะมันคือ แล้วแต่มึงอ่ะ มึงจะมาบังคับใครอ่ะ มึงเลือกคนดีก็ได้มึงจะเลือกถูกใจก็ได้บางอย่างมึงถูกใจแต่มันไม่ดีที่สุดก็ได้ไงแต่มึงถูกใจอันเนี้ย คำถามคือมันถูกใจใครอ่ะ ใช่หรือเปล่ามึงถูกใจใคร คือมึงถูกใจใครประเด็นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดี ถ้าดี อ่ะพระในวัดดีไหมถ้าพระในวัดดีนั่นหมายความว่ามึงจะเอาพระในวัดทำผัวเหรอ แต่มึงไม่ถูกใจพระในวัดถูกต้องไหมพระในวัดดีไหมดีแต่ไม่ถูกใจมึงมึงจะเอาพระมาทำผัวได้ยังไงเพราะมันไม่ถูกต้องถูกต้องป่ะ หรือแม้จะเป็นคนดีอ่ะคนดีมากเลยอ่ะแต่มึงไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตมึงเลยอ่ะ แล้วมึงจะเอามาทำอะไรอ่ะ การที่มึงจะเลือกคนดีเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่ถ้าดีแล้วมันถูกใจสมควรมึงจะไปดราม่าอะไรกัน แล้วมึงอย่ามาตอบอีพวกที่ชอบแบบดราม่าดัดจริต เวลามึงเลือกมึงก็เลือกคนถูกใจมึงไม่ได้เลือกคนดีกูเห็นแต่ละตัวแต่ละตัวเลือกแต่คนชั่วกูไม่รู้ไปเอามาจากไหนกันมึงไม่รู้ไปกระชากจิกหัวกระบาลออกมาจากคุกบางขวางหรือเปล่า กูเห็นบางคนเลือกแต่ตัวชั่วๆเท่านั้น อย่ามาพูดปากดีว่าฉันเลือกคนดีตอแหล แหมชอบคนดีกับคนที่ถูกใจเอาคนดีเอาคนถูกเอาคนดีไว้ก่อนแต่กูไม่เคยเห็นมึงชอบคนดีสักคนหนึ่งกลับไปดูสันดานมึงซิว่าสันดานมึงเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามึงก็ชอบคนที่มึงถูกใจมึงไม่ได้ชอบคนดี ใครพูดชอบคนแหม ก็กูบอกนี่ไงถ้ามึงชอบคนดีจริงมึงไปชอบพระคทายก มึงไปชอบพระ นั่นน่ะคนดี70 80 90เป็นคนดีมึงก็ต้องชอบ แต่มันไม่ถูกใจมึงถูกใจคนแก่เหรอ มึงไม่ถูกใจคนหน้าตาแบบนี้แต่มึงถูกใจคนหน้าตาแบบนั้นน่ะคนหน้าตาแบบนั้นมันไม่ดีแต่กูชอบหน้าตาแบบนี้กูก็เอาหน้าตาแบบนี้อ่ะแม่ ดัดจริตกันจริงๆไม่รู้เป็นหอกอะไรกันกลับไปดูสันดานตัวเองก่อนไปเที่ยวว่าชาวบ้านเขาเอาเกณฑ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ตัวมันเองยังชอบคนชั่วอยู่เลยแหมไปว่าคนอื่นเขา คนเราอ่ะมึงเวลามันจะชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันตอบไม่ได้หรอกมันก็บอกว่าแค่ชอบ ทำไมมึงไม่ชอบคนนี้ว่าดีจะตายเอาก็กูไม่ชอบอ่ะมึงจะมาบังคับให้กูชอบมันยังไงดีแค่ไหนก็กูไม่ชอบ มึงกูไม่ชอบได้เหรอกูถามแค่เนี้ยเกี่ยวกับลำไยแต่กูด่าพวกมึงกูสอนพวกมึงให้มีสติสัมปชัญญะ หากมีสติกันซะบ้าง กูเห็นสังคมทุกวันเนี่ยเลวทรามต่ำช้ามาก ขุดนี่ขุดชาวบ้านนี่เก่งนักเรื่องขุดเนี่ยมึงโฟกัสเขาที่เรื่องดีๆสิไม่ใช่ไปสนใจเรื่องไม่ดีสำหรับเขานั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวในชีวิตเขามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องมึงเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับครอบครัวมึงเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับโคตรเหง้าสักหลาบมึงเลย แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับเขากูไม่เข้าใจ ถ้าเขาไปฉ้อโกงใครเขาไปทำร้ายใครเขาไปทำชั่วทำเลวกับใครว่าไปอย่าง ไปเบียดเบียนเดือดร้อนสังคมให้ตกทุกข์ได้ยากว่ากันไปกูงงเรื่องใต้เตียงชาวบ้านเนี่ยขยันยุ่งนักยุ่งนัก เขาจะได้กับใครจะเอากับใครวุ่นวายกันไปหมด ผัวตัวเองนะวิ่ง ลงอ่างบ้างอะไรบ้างไม่เคยคิดจะดูผัวตัวเองหรอก ผัวมึงเนี่ยชั่วยิ่งกว่ามันอีกยังมีหน้าไปด่าคนอื่นว่าชั่ว
เป็นคำตอบที่ตรงประเด็นสุดๆ ไม่มีอ้อมเลย ตรงและแรงตามสไตล์อาจารย์เบียร์นั่นเอง แต่เชื่อว่าคำตอบนี้น่าจะโดนใจใครหลายคนเหมือนกันนะคะ